ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนำจิตอาสาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย เนื่องในวันอานันทมหิดล ณ บริเวณถนนทางเข้าเกาะจิตรกูฏ บ้านคำสมบูรณ์ ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยร่วมกันตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าเฮ็ดความสะอาดเก็บกวาดขยะ ปรับภูมิทัศน์ถนนทางเข้าเกาะจิตรกูฏนะครับให้มีความสะอาดสวยงาม และเป็นการเตรียมพื้นที่ในการประกอบพิธีนะครับพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อจัดเฮ็ดน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ สำหรับกิจกรรมในเทื่อนี้ครับแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคีความมีน้ำใจในสังคมไทย รวมถึงความเป็นหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะครับในการมุ่งเหตุประโยชน์แก่ส่วนรวม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคม และความเป็นอยู่ในชุมชน ให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ นอกจากนี้ยังเป็นการประสานความร่วมมือร่วมกันนะครับเหตุงานระหว่างหน่วยงานภาครัฐ ภาคประชาชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วมแก้ไขปัญหา ขั้นพื้นฐานของชาติ ให้กับคนในชาติในชุมชน ให้มีความสุขอย่างยั่งยืนสนองพระราชปณิธาน รักษาสืบสานต่อยอด ซึ่งการจัดกิจกรรมในมื้อนี้นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ซอยสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชน และทุกฝ่ายได้ตระหนักให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาด สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับสถานที่บริเวณดังกล่าวครับ
ค่ะก็เป็นบรรยากาศของแต่ละจังหวัดในการจัดกิจกรรมจิตอาสาเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะคะ